สบายดีทุกคนวนะันนี้เฮาสิมพาพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ how to share video ลงอยู่ในเ e b o o กเนนะาะว่าแชร์อะไรดีที่สุดเนาะมันจะมีรายแบบแต่ว่าวันนี้เฮาสิมาแนะนำวิธีที่ดีที่สุดสำหรับข้าพเจ้าอด้รคนพวกมาเรียนรู้กันเลยทำอิดให้เฮาไปเข้า joutube เนาะ,ะพิมพ์ม,มานะ่องที่เฮาต้องการชนะเชล์วิดีโอเนาะเข้าวิดีโอเลย หลังจากนั้นให้กดอยู่บนคอว่าแช่เนาะอันนี้เป็นวิธีที่มีอิที่เพาจะแชร์ลงเฟซเนาะคัดลิงเนาะอืมหลังจากคัดลิงก็เข้าอยู่เฟสบุ๊คไปวางวางใส่เนะ mm hmm. าะก็ถทาเนี่ย mm hmm. เห็นบ้ะอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งเด้อหลังจากนั้นเขาก็กดโพสเลย mm hmm. เขาเลื่อนเบิ้งออกเนี่ยอัน mm hmm. นี้วิธีที่หนึ่งกดเบิ้งมันเป็นแบบนี้มันจะบ่มีแบบว่าวงมนอันนั้น ตามเจ้งการเซวิดีโอวิธีที่หนึ่งเน่ให้แบบท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งกเฟดฮอล์มันบอสะดุดตานะบางทีเขาเห็นบางทีเขาคิดว่ามันเป็นฮุกละละปกคิดว่าเป็นวิดีโอก็เป็นได้เนาะซึ่งวิธีนี้มันก็โตขับปันเลยเอามาเบิ่งวิธีที่สองเนาะกดแชร์เนาะคัปปีล้ลิงคือก่นหลังจากนั้นไปขับดูคูเก,ก้นก็พิมพ์คำว่าพิกซนะีเนาะ สเปลกับ P นอ้อ I C S E น,น้อพิกซีวส่นก็นี่แล้วก็ค้นหาเนาะหลังจากหาค้นหาแล้วมันจะมีหน้าแบบนี้ไปกดเข้าบานทีนึงพิกซีเออหลังจากมันเด้งออกนั่นเ่เขาก็วางนะนลิงก์ที่เขาก็ปีมาเมื่อกี้นี่หลังจากเขาวางลิงก์แล้วมันสี ออกมาเนาะหน้าต่างแบบนี้นี่เห็นบหมอ่าจุดนี้ทาสามารถเปลนะี่ยนอภิปรายหลังจากมันเข้ามาหน้าต่างแบบนี้แล้วให้เอาไปนะเพื่อนจุดทางเทนะิงแบะก๊อป,ปีลิงคืนเนาะก๊อป,ปีลิงอันนี้หลังจากนั้นคัดลอกเนาะคัดลอกแล้วไปเข้าอยู่เฟซบุ๊กเก่าเนาะก็เฟซบุ๊กแล้วก็น,นะนั่งเลื่อนขึ้นเทิง กดเขานี่แล้วก็วางใส่คือเก่าเนะาะวางใส่มาจำนวนคนฮะหลังจากนั้นเขาก็สมัครลบจุดทางเชิงเนาะแล้วก็พิมพ์ข้อความตามเขาต้องการเนาะพิมพ์ซอวิดีโอมันก็ได้หรือว่าสมาัครวางเขียนคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอเนาะก็เขียนใส่เลยเนาะอันนี้จะเขียนว่าวิธีสร้างไรายได้จาก YouTube เนาะ เขียนใส่เลยนะอ,อือันนี้เป็นคำอธิบายโดย YouTube ลงจากเัาเขียนแล้วเัาก็ากดโพสใส่เลยคนระับกดโพสแล้วมันกระทีด้นะ นะอย่างนั้นเราเฮาก็กดพก่พลเลยเออเออเฮาเลื่อนขึ้นเบิ่งนเนาะ <c oughs> ความแตกต่างระหว่างสองวิดีโอวิดีโอที่สองเป็นเฮา copy วางเส่อนะันน่ะยู่เว็บไซต์นะพิกซีเนาะส่วนตัวที่หนึ่งเฮาเซจจากอนะันน่ะยูทูบมาวางใส่เฟซโดยตรงเนาะมันมีความแตกต่างเนาะ เบรงอันตัวเฮาเซตัวที่สองเห็นวามันจะมีแบบสามแจนะวงมนดาสามแย่ฮดให้ทางผู้ชมที่เข้ามาเบรงอยู่ในเฟซเฮาสะดุดตาเนาะเออเห็นแล้วก็จะกกดเข้าไปเบรงเนาะแล้วก็อยาเบรงแล้วก็ฮู้อีกว่ามันเป็นวิดีโออืมจากนั้นให้เฮาไปลบอันตัวปอมเมดาเนาะตัวที่หนึ่งออกเลยลบออกเลยลบออกเลือดแต่ตัวที่สองในนี้เห็นไหมครับเข้าไปเบรง แล้วก็กดกดเขา้านี่เห็นบ่ง่ายๆเนาะอื้อบ่บ่ยากเลยนี่บ่เฮาก็สามารถเบ่งได้เนาะอ่าบ่เฮาจักเฮาต้องการอันน่ะแชร์วิดีโอเนาะตัวใดเฮากา็มีแต่ว่าปราาับปรุงลรไปวางบ่ ก็ขอบใจสำหรับการติดตามนะครับชมต่อไปก็ะจะเรลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับประเจเดอย์